นุ่นดูดิที่จอดรถไม่มีอ่ะ
ฮูลาวันนี้นะคะเรากลับมาอยู่กันที่ Costco อีกแล้ว วันนี้คือคนเยอะกว่า อาทิตย์ที่แล้วที่เรามาเยอะมากๆ เราก็เลยต้องจอดรถตรงแบบ ริมริมต้นไม้ริมทางเดิน
นุ่นออกทางนี้ก็ได้ไม่งั้นนุ่นเปียกลูก
วันนี้นะจ๊ะเรากลับมาอยู่กันที่ Costco เหมือนเดิมจ้า เพราะว่าวันนี้แม่เอาของมาคืนนะคะแล้วก็ฝนตกด้วยเนี่ยเพิ่งเดิน ผ่านท่ามกลางสายฝนเข้ามาต่อคิวรอเอาของคืนแต่ไม่รู้จะคืนในแคลิฟอร์เนียนะคะมีครบครบทุกฤดูในหนึ่งวันร้อนหนาวฝนมีครบหมดทุกฤดูเลย มันก็เลยจะทำให้เราป่วยได้ง่ายหน่อย เพราะว่าแบบเหมือนตอนเช้าเนี่ยอากาศเริ่มเย็นๆ ตอน กลางวันเนี่ยอากาศร้อนส่วนไม่ใช่ร้อนเออกลางวันอะร้อน พอตกเย็นปุ๊บเริ่มหนาวอีกแล้ว บางวันตอนระหว่างวันก็ฝนตกอีกป่วยจ้าณวันนี้นะคะเป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง มีนาคมของ ในแคลิฟอร์เนีย ส่วนที่เมืองไทยเนี่ยเข้าเช้าวันศุกร์ที่ สิบสาม แล้วเนาะ หลังจากที่เรามาถ่ายทำคลิปที่แล้วเมื่อวันอังคารที่แล้ว วันนี้เป็นวันพฤหัสแล้ว เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปเช็คดูอีกทีนึงว่ามีน้ำเปล่ากับมีกระดาษทิชชู่กับเอ่ออะไรนะ paper towel หรือยัง เดี๋ยวเข้าไปเช็คดูอีกทีนึงแต่ตอนนี้รอคืนของก่อนจ้ะ น้ำกับกระดาษทิชชู่อาจจะมาส่งแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่ามีคนซื้อออกมาแล้วอะ เยอะเลย ดูสิ อังคารที่แล้วว่าคนเยอะแล้วนะคะ วันนี้คนเยอะกว่าเดิมอีกอะ ที่หน้าประตูทางเข้า Costco นะคะ เขาก็ยังมีพนักงานยืนแจกกระดาษทิชชู่เปียกสำหรับเช็ดมืออย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ว่าบางทีโดยปกติก่อนหน้านี้ก่อนเกิดเหตุการณ์ไวรัสโควิดเนี่ย เขาก็จะมีกระปุกใส่กระดาษทิชชู่ไว้ให้เราดึงเอง แต่ช่วงนี้คิดว่าน่าจะแบบเหมือนป้องกันการที่แบบคนจะดึงเยอะเกิน limit น่ะ เขาก็เลยดึงให้คนละแผ่นคนละแผ่น แล้วก็สาเหตุที่วันเนี้ยคนมา Costco เยอะกว่าสัปดาห์ที่แล้วที่เรามา น่าจะเพราะว่าเมื่อวานเอ่อมีข่าวว่าทอม แฮงส์กับภรรยาเนี่ยมีผล positive หรือเปล่านะคะ แล้วก็เอ่ออะไรนะโดนัลด์ทรัมป์สั่งปิดรับคนเดินทาง จากยุโรป ใช่ไหมใช่สิ เพราะว่าอ่านข่าวมาแบบๆเมื่อวาน ก็คือโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยสั่งห้ามรับ ห้ามเปิดต้อนรับคนที่เดินทางมาจากยุโรปยกเว้นสหราชอาณาจักรเลยเด็ดขาด มันก็เลยอาจจะทำให้คนยิ่งเกิดอาการแพนิคหรือว่าตื่นกลัวยิ่งกว่าเดิมไปทำให้แบบยิ่งมาตุนของ คนต่อคิวรอเอาน้ำหรือเปล่า คุณพระ แถวยาวมาก แถวยาวมาก แถวยาวมากจ้า เดินตามเขาไปจ้าต้องไปหาท้ายแถวก่อนว่าอยู่ตรงไหน นี่เดินมาจนจะถึงที่จ่ายเงินแล้วนะคุณพระเกิดมาไม่เคยเจอเรื่องที่ยากเย็นขนาดนี้มาก่อนเลย คือว่าเราต้องมารอต่อแถวเพื่อจะซื้อน้ำดื่มแล้วก็กระดาษทิชชู่นะจ๊ะ ตอนนี้ก็ต่อแถวแบบยาวอ่ะ ยาวมากๆอ่ะ เป็นแบบยี่สิบสามสิบคิวจริงๆ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเขาจำกัดจำนวนการซื้อต่อหนึ่งครอบครัวหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวก็ต้องรอเข้าแถวต่อไปก่อนอะต้องรอไปก่อน แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่อ่ะคอยดูแลจัดการเรื่องการเข้าแถวด้วยนะว่าท้ายแถวแบบต้องแบบเริ่มจากตรงไหน เพื่อไม่ให้มีการกีดขวางจราจรนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะคอยดูแลอยู่ตรงนี้ เพื่อที่จะข้ามไปตรงแถวนู้น มันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นแบบ Amazing มากๆเลยจ้า เราเพิ่งได้แบบมาต่อแถวเมื่อกี้นะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็เดินมาบอกแล้วว่าแบบว่า no more toilet paper แล้วก็แม่ไปเดินไปดูน้ำมา ก็ไม่รู้ว่าจะเหลือถึงเราหรือเปล่า แต่ว่า
เขาไม่การันตี
เดี๋ยวรอดูก่อน ถ้าเกิดว่าน้ำมันหมดอ่ะ เขาจะต้องเดินมาบอกทุกคนแน่นอน แป๊บนึงแป๊บนึง แม่บอกว่าถามคนนึงนะคะ เขามาตั้งแต่ตอนเก้าโมงห้าสิบอะ ตอนนี้เป็นเวลา เอ่อ สิบเอ็ดโมงครึ่งจ้ะ สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้ว เก้าโมงห้าสิบ เก้าโมงห้าสิบ Costco เปิดแล้วเหรอคะ
ใช่
ว้า
Costco ปกติ Costco จะเปิด สิบโมงแต่ว่าเขาจะเปิด
เปิดสิบโมง
เขา
แต่ว่าคนก็มาต่อแถวรอเข้า
ใช่
รอเข้าห้างเปิด อ๋อ เขามากันแต่เช้าเลยอะถ้าใครอยากได้นะ
ไม่ไม่ถ้าเหตุการณ์เหมือนเนี้ย
ที่ Costco ก็เอาเครื่องกรองน้ำ ไม่ใช่เครื่องกรองน้ำ ที่เหยือกกรองน้ำเนี่ยออกมาวางขายแล้ว ปกติไม่ค่อยมีเท่าไหร่ วันนี้มีแหละ เราก็จะซื้อไปหนึ่งอันเพื่อเตรียมไว้ ดูสิเขาได้น้ำมากันเป็นแถวเลยอะ เราจะได้ไหม คือถ้าอยู่เมืองไทยนะคะ เคยแต่แบบแย่งชิงต่อแถวแบบไปรับของฟรีหรือแบบของเซลล์ลดราคา แต่อันนี้คือต้องมาแย่งซื้อของแบบของใช้จำเป็นน่ะ มันเป็นแบบครั้งแรกในชีวิตที่แบบไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้มาก่อน คือคิดว่าถ้ายิ่งที่เนี่ยออกข่าวเกี่ยวกับโรคเนี้ยเยอะเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ยิ่งมีคนป่วยเพิ่มนะ นุ่นคิดว่าคนแบบยิ่งจะแพนิคเยอะขึ้นเยอะขึ้น แล้วก็จะออกมาซื้อของเยอะขึ้น เพราะเมื่อวานก็คือมีข่าวออกมาอีก <laughs> นี่คือเขากั้นทางแล้วนะคะ กั้นทางดูสิ จำก็คือบล็อกแถวกั้นแบบ กั้นแถวแล้วนะคะ ทางนี้คือทางเนี้ยก็คือเขาแบบบล็อกไว้ไม่ให้เราแบบแตกแถวไม่ให้มีคนแทรก shelf โล่งเลยจ้า จากอาทิตย์ที่แล้วที่เรามาของยังเต็มกว่านี้นะ ตอนนี้คือแบบโล่งไปเยอะมากแล้ว ดูสิ คือโล่งจริงๆ นี่น้ำมาลงเยอะมาก ตลอดเส้นทางการเข้าแถวนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยยืนเป็นจุดๆ คอยควบคุมแถวดูแล เอ่อ ลูกค้าที่จะมารอคิวซื้อน้ำ ก็จะบอกว่าที่เนี่ยตั้งแต่ยืนมายังไม่มีการแทรกแถวกันเลย เพราะว่าคนที่นี่ก็น่าจะมีวินัยมากกว่าในเมืองไทย ถ้าเป็นในเมืองไทยอาจจะมีการแทรกแถวแซงคิวกันแบบอุตลุดและแต่ที่เนี่ยคนจะไม่มีการแทรกแถวกัน แล้วก็คือเหมือนลูกค้าแต่ละคนก็คือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เขามีมารยาทไง
มีการมีมารยาทแล้วก็มีการแบบเหมือนถ้อยทีถ้อยอาศัยมีน้ำใจอ่ะอะ เพราะว่าเราก็จะบอกว่าท้ายแถวอยู่ตรงไหนนะ ถ้าเกิดเขาจะมาเข้าตรงนี้ เขาก็จะไปต่อตรงนั้น หรือว่าอย่างเมื่อกี้คือเราไม่รู้ว่าท้ายแถวอยู่ตรงไหนอ่ะ ก็จะมีคนข้างๆอ่ะเขาก็บอกเราว่าให้ไปเข้าแถวตรงไหน คือ คือคนเขาก็จะช่วยกันบอกอะค่ะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลควบคุมอย่างดีด้วย คือขนาดเมื่อกี้นะ ตอนที่นุ่นยืนต่อแถวอยู่อะ ไม่ใช่ยืนต่อแถว กำลังจะเลี้ยวเข้าแถวนั่นแหละ แต่มีผู้ชายคนหนึ่งอะเขาเข็นรถรอที่จะเข้าแถว แต่ประจวบเหมาะกับจังหวะที่ว่าเขาไม่สามารถเลี้ยวรถเข็นได้ค่ะ เพราะว่ามันอัดแน่นไปหมดน่ะ
อืม
แล้วก็มีผู้ชายอีกคนนึงเขาได้เข้าก่อน
อืม
แล้วทีเนี้ยว่าจังหวะนั้นนุ่นก็ยังไม่สามารถเลี้ยวรถเข็นได้ แล้วผู้ชายคนนั้นน่ะสามารถที่จะไปได้ก่อน นุ่นก็จะให้เขาไปก่อน แต่เพราะว่าเขาอะจริงๆแล้วเขาก็มาต่อต่อก่อนเราเนี่ยแหละ แต่เขาแค่แบบจังหวะเลี้ยวรถเข็นไม่ได้
อืม
แล้วคือนุ่นให้เขาไปก่อน แต่เขาก็เลือกที่จะไม่ไป คือเขาก็แบบเหมือนไม่เป็นไรไม่เป็นไรแบบเหมือนให้เราอะไปก่อนเลย เดี๋ยวเขาเขาเขาเลี้ยวรถเข็นไปทางนู้นได้แล้ว เขาก็เลยเลือกที่จะไปต่อข้างหลังเราแทน แทนที่จริงๆแล้วคือเขาสามารถไปก่อนก็ได้นะเพราะว่าเขามาก่อนแล้วเราก็ก็โอเคที่จะให้เขาไปก่อน
เขามาก่อนใช่ไหม
แต่เขาไม่เข้าแถว จะมีเจ้าหน้าที่คอยหยิบกระดาษทิชชู่ หยิบน้ำต่างๆให้เรานะคะ เขาก็จำกัดแค่ เอ่อ ครอบครัวละหนึ่ง อืม เขามีป้ายติดเลยนะจ๊ะว่า limit one เราก็ได้น้ำมาแล้วจ้ะกับกระดาษทิชชู่นะจ๊ะ คือช่วงนี้รู้สึกว่าเจ้าหน้าที่ทำงานหนักมากจริงๆอ่ะ รู้สึกขอบคุณเจ้าหน้าที่มากเลย เพราะว่าต้องแบบคอยมาช่วยยกน้ำยกกระดาษทิชชู่ให้ทุกคน ใครมา Costco วันนี้นะคะ ก็ก็จะลำบากนิดนึงอ่ะ เพราะว่าการจราจรติดขัดมาก เพราะว่ามีการปิดเส้นทางการเดินทาง เราก็ต้องหลบทางนู้นหลบทางนี้แบบเดิน ชนกันอุตลุด เราก็กลับมาถึงบ้านกันแล้วนะคะ ฝนก็ยังคงตกโรยปรายอยู่วันนี้ก็เปียกปอนนิดหน่อยเป็นลูกหมาตกน้ำกันเลยทีเดียว ยังไงก็ฝาก Tualex Journey ไว้ในอ้อมใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปตัดคลิปให้ทุกคนดูก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย